มาครับผมวันนี้จะมาเล่นฟีฟ่าครับแต่ว่าจะไม่ได้เล่นคนเดียวผมจะมาเล่นกับเพื่อนครับพอดีเล่นคนเดียวเดี๋ยวแม่งจะเขินกันผมก็เลยเอาเพื่อนมาเล่นด้วยครับนี่ครับผมน้องออฟเหล็กชามาเลนครับผมใครงงว่าไอ้นี่คือใครมันทั้งถ่ายวิดีโอทั้งตัดถ้าไม่มีมันก็ไม่มีใครได้ดูวิดีโอครับผมไอ้ตัวนี้แหละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เริ่มเขินแล้ว
<laughs> อวยเหลือเกิน วันนี้ครับผมพอดีว่ายังไงนะไปโหลดแผ่นมา
แผ่นนี้มา
ครับผม
อาโมคาชีแผ่นนี้เป็นแบบคลาสสิกยุคแบบเราอยากเล่นเอา
เป็นทีมคลาสสิกครับพอดีว่าอยากเล่นพวก ronaldo อะไรพอดีเลยแล้วมันออกมาพอดีก็ต้องโหลดมาเลยเพราะว่ามันน่าสนุกมากแต่ว่ามันลงได้แต่ของแท้อย่างเดียวว่ามันลงได้แต่ของแท้อย่างเดียวนะครับผมวันนี้ขี้อายนิดนึงเหมือนสล็อตขี้อาย
บอกเฮ้ยไม่ได้อายบ้า
ครับผมเดี๋ยวไปดูใครไม่จะเก่งกว่ากันเอางี้เลยแบบเก่งใครเก่งกว่ากันอย่างนี้เลย
ไป แล้วประกาศตัวเป็นเทพฟีฟ่าอะไรมอง
แล้วกูเป็นเทพฟีฟ่าและหมอด้วยเดี๋ยว
ไปเลยดีกว่าไม่ต้อง
เจอเอามูกาชี่กูไอ้สัส
Beautiful football. The game played by the entire planet.
มาแล้วครับผมมึงใช้ทีมอะไร
มาครับ
3R
ไม่บอกเงียบเลย
กูขออาโมคาชิแล้วกันถ้าใครเคยเล่น Winning 3 หรือ Winning 4เนี่ยจะรู้จักอาโมคาชิเป็นอย่างดีครับอาโมคาชิครับมาครับผม
เหี้ย
หลายคนอาจจะงงจอยผมนะเพราะว่าไม่ชอบใช้จอยหรูๆอะ
จอยจีน
ต้องจอยจีนเท่านั้นเล่นไปต้องระเบิดเท่านั้น
โอ้ย เซตอัพหน่อย
เอวันโก้แคนูเฮ้ยจอจี้ฮาจี้เย็ดไป
แต่ตัวครับผมขยี้แน่นอน
นี่อะอาโมคาชิต้องขึ้นเลย
นี่ครับผมครับแบ็คขวาโลตัสครับ
เฮ้ยครับฟู โอ้ยเยี่ยมมีแต่บอลมากะปิไปไหนไอ้สัตว์ทีมมึงเนี่ย
ต้องเล่น
คาร์ลอสเล่นหน้าไอ้บ้า
มาแน่นอนเลย
เอ้ยแต่ไม่ต้องเล่นจริงว่ะเราต้องเล่นหน้า
ใช่เปล่า
เอ้ยต้องเล่นหน้าเลยมึงเล่นต้องเล่นโอ้โหแล้วกูและกองหน้า4ตัวตัวสำรองบ้าเปล่าวะ ไปเลยกูรู้จักไม่กี่ตัว
อาร์ดิโน มาครับ
สวัสดีครับผม อิฟพีซีเกมเมอร์ครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่สนาม เยี่ยอะไรวะเนี่ย
อะไรก็ได้พูดไป
ยิเลสสเตเดียมครับผม
มาครับ
มาแล้วครับผมพี่โล้นทองคำครับ
มาพร้อม ronaldo ด้วย
โอ้โห เอาอีกแล้วไม่คายกระดูกหมูอีกแล้วครับผม อะไรอะ
ชื่ออะไรนะ
อาเลโปเว็บ
อีกทีช้า
อาเลโปเว็บ
ๆ
คือชื่อหน้าไม่รู้อะไรแต่แม่งเว็บไปก่อน
นี่ดูของผมโรเบโตคาร์ลอสครับ
โอ้การลอสขึ้นหน้าแม่งมันต้องการลอสขึ้นหน้าตอนนี้อยู่สนามไทยญี่ปุ่นแดงนะครับผมเดี๋ยวเรา มาชมครับสนับสนุนโดย Galaxy 7S นะครับผมเมื่อวาน
อ๋อ
7S เฮ้ยเขาบราซิลชุดนี้เขาเอาแต่คนฟันเหรียญเหรอวะ
เฮ้ย
มาครับ
อ่อยให้ด้วยนะ
The kick-off, the game is underway.
โอ้เก่ง ด้วย
Sit back and enjoy.
เฮ้ยโอ้โห นี่ผมหรือไม้ถูพื้นเนี่ย
And it is Celestine Babayaro. Does
ต่อบอลกันอยู่ครับกลางสนาม
this fella.
ฮะ
Just lent it to his teammate for a moment.
โอ้สไตล์บอลแอฟริกันจริง ตอนนี้ทำเกมขึ้นมาฝั่ง โอ้โหฝั่งซ้ายครับยังตอนนี้ยังตันอยู่ฮะ ตัดเข้ากลางมาลูกนี้
ซิโก้ครับผมตรงนี้มาครับ
Keeps it going well.
อุ้ยเดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
โอ้อาโมคาชีจะเมาไว้หน่อย
It's well.
นี่ไงโอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้
ย ใจเย็น
โอ้โห
Reached it and he's caught it with a save. Brilliant.
ซัดลูกนี้ด้วยอีซ้ายครับ
Now
เฮ้ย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 เก็บแม่งเลย
ไม่ไหวเสียโอ
เฮ้ยใบ้แดงปะวะ
ย ใบแดงเลยหลุดอยู่แล้วอ่ะ
ใบแดงปะวะ
ใบแดงไป
โอ้ยก็ไม่ได้เป็นทหารนะเด้โอ้โห
แล้วเหลือ 10คนอ่ะ
โอ้10 นาทีเหลือ10 คนเอาอะไรวะเนี่ยกู
โอ้โห
คุฟูคุฟูโอ้อะไรอาจารย์
ผมเล่นอย่างนี้ก็ต้องโดนแล้ว
โอ้อาจารย์
มึงเสียบสมอง
โธ่อาจารย์มันไม่โดนอ่ะ
อาจารย์ก็อยู่มหาลัยเด็กเออนี่เดี๋ยวยิง
โอ้อาจารย์บอกไปจะเป็นทหาร2
ถูกไหมเนี่ย
ปี
โรเบโตคาร์ลอสหรือเปล่าครับผม
โรเบโต้มึงเอาคาร์ลอสยิงดิกูอยากเห็น
จำไม่ได้ว่ากดเน้นทำยังไง โอเคครับผมโรเบโตคาร์ลอสลูกนี้
ต้องอัดแล้ว
มาครับลูกนี้โรเบโตคาร์ลอส ว้ายกดผิด
อุ้ย
เหงาเหงาเหงา
โอ้คาร์ลอสเหงาอ่ะไม่ค่อยน่ากลัว มา
เหลือ10 คนแพ้มาอีก
And it is Celestine Babayaro. Could be dangerous. And it's with Cafu.
สวย
โรเบโตคาร์ลอสก่อน
Got the ball back.
โอ้แล้วเหมือนมันหลุดเหลือเกินอ่ะ
Held up by Ronaldo.
โอ้โหเหยิน
เอาก่อนแล้ว
โอ้โห
เอาก่อนแล้วเดี๋ยวไม่ได้ นะครับ
นี่ น้องทัพขอ3
นะครับเล่นให้ไม่สุด เฮ้ยโรเบโตคาร์ลอส
Roberto Carlos.
นี่ไงคาร์ลอส
คาร์ลอส
เฮ้ย
Has been very successful there. He's got possession.
โอ้โรเบโตคาร์ลอสครับผมนี่ดูนี่
ไอ้เหี้ยสมนัตอีกนาวไอ้สัส
เป็นไงโรเบโตคาร์ลอสจะไปเล่นกองหน้ากองหน้า
Finish this was really impressed me the down the left-hand side.
โอ้โห โอ้โหแล้วมันยิงเหมือนเป็นเข้าอ่ะ
ยิงมั่วๆแบบ
And that's a goal well worth analysing again.
โอ้โห
โอ้โห
ดูดิ
เหี้ย
So the first goal, it's 1-0.
นี่ครับผมลูกแรกมาไวครับคนด้วย
โอ้โหแล้วกูเหลือ10คน สวยครับ
And it is Celestine Babayaro.
โอ้โหต่อ
เฮ้ยอย่าไปมอง
If you get there, to reach the cross.
โอ้ โหต่อสนามไหมนะ
Sure, it's a goal kick.
น้าไม่เปิดเลย อ่ะ
Angle on the goal.
โอ้ไอ้ที่นี่เขาก็ย้ำเหลือเกิน
โตการลอสนี่ยิงเลย ครับผม
Onto it and it's
แม่งไหลแน่นอนโอ้โหโอ้
โอ้
ย
ย ronaldo ครับผม
ไอ้เหี้ยอายออกกล้องไอ้สัตว์
And he's just
โอ้ยเหี้ยละโม้ไม่เยอะด้วยในเฟซเว้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยิงมันฟุตซอลเลยอะ
Viewpoint on it.
โอ้2-0แล้วอ่ะพี่talkถอกอะไรเนี่ย มาอายออกกล้องเฮ้อ
โอ้ไอ้เหี้ย
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
ถ่ายทั้งทีทำไมกูไม่เก่งวะ
ไอ้ปกติแล้วฟอร์มนี้
ไม่แต่ทุกวันนี้คือแบบเทพเลยนะ
ใช่ว่า
ทำไมวันนี้แม่งเป็นไรวะ
เฮ้ยดู
เมื่อกี้ออกมาเหมือนตุ๊กแกแม่งทักอ่ะ
Started at 2-0.
ใช่เหรอ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยขับรถออกมาแม่งตุ๊กแกแม่งทักวะไอ้สัส
ไม่ใช่ไม่ใช่ เจเจจตุจักร
เจเจว่ะนี่ไง นี่ไง
นี่ไงเจเจจตุจักร
Broken up by the defender before the cross could come in.
โอ้โหเจอ บิ๊กซีไป
And it's with Cafu.
คาฟูไอ้สัส
His personal slide tackle very well.
ผมก่อน
สวย ขอหนึ่งประตูก่อนตอนเนี้ยหนึ่งประตูมาไวเลย
เอาไป
And the ball played to Cafu.
เหมือนไม่ได้อะไรเลย
Zico.
หนึ่งประตูก็ไม่น่าได้ สวย
เอาแล้วมึง
Clever pass.
รอเฮียอะไรล่ะ
อุ้ยโธ
โอ้โห
่ ย
โอ้มุตฟาครับผม
มีสิทธิ์ดูด้วย
นี่วิ่งเข้าหากล้องเลยวิ่งเข้าหากล้องเลย
หวานไง วิ่งไปไหน
มาครั
Goal, wherever
บ
เข้าภาพหลุด
you look at it, it was
เสียงแล้ว
ดู สิ
very well taken.
โอ้โหมุตฟาจิ โอ้หน้านี่สุดจริงๆมุ
ใครวะ
And we restart the game.
ตฟาจิ ไง
โอ้โห
<laughs> ทำเป็นรู้จักกันเลย ใครเชียร์พี่ยิปนี่โหวตได้นะครับผม ส่งมาเลย 1 2 3 1 3 SMS ละ 1,200ครับผม
อะไรนะ
ส่งมา SMS ละ 1,200
โอ้โหแรงไปเมฆป่าเล็ก
โอ้กวินบินมั่วซั่วครับผม
อุ้ยเมียร้อง
นี่ไง
To it.
มองไปเลยสวย โอ้โหบอลจังหวะเดียวติตี้ตาต้าครับผม
It is Celestine Babayaro.
นี่ไง
อุ้ยโอ้
อุ้ยอุ้ยลนแถวบ้านเรียกว่าลน
ไกลๆหน่อย
นี่ไง
Ease the pressure. Cafu.
อุ้ยหมดแล้ว
นี่ไง
Now he's lost the ball.
นี่ไง
And here's the shot.
โอ้ย เฮีย
คือตัวเก่ง
เอาแล้วบราซิลแม่งเริ่มลนแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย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 
อาเก้าอาเก้าหน่อยอาเก้า
เฮ้ย เฮ้ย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  แย่งดิ เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงโอ้ลูกนี้เป็น perfect shot เลยอ่ะ โหโยนมาให้ตัด
โอ้
คายออกกล้อง
โห
เกือบดีแล้ว
ไม่น่าพลาดอ่ะโอ้โหเหี้ยแม่งล็อกไอ้สัตว์
โอ้โห
หลังเสียเลยขอหมอนวดเลยอ่ะ <laughs> พักขึ้นขอหมอนวดเลยอ่ะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ โอ้
เหี้ย 3-1บ้าปะวะ
ronaldo หมดแล้วลูกแรกเดี๋ยว
อะไรวะ
มีอะไรจะพูดหน่อยไหม
เฮ้ยปกติกูเก่งกว่านี้ เก่งเลย
แต่วันนี้ ไม่ปกตินี
ไม่เหมือนที่มันเอื่อยๆอะเหมือนที่มันเอื่อยๆด้วยวันเนี้ย
่
แดดแม่งร้อนไปปะวะ ไอ้เหี้ย
จริงครับผมตัวใหม่ผมมาแล้วครับ
เปเล่มึงเอาเปเล่มาขยี้กูมึงบ้าเปล่าวะ
อายุ74
จิตใจมึงทำด้วยอะไรอุ้ยมาแล้วลุงคนนี้เขายิ้มสวย มาเลยดาลี่ เดี๋ยวเอาโฟเออะ
ใครมาร์ควิเวียนโฟเออะ
เออใช่
ไอที่ตายอะนะ มาด้วยเหรอ
มาใช่เขามาด้วยนี
ไหน โอ้โห
่
ส่งตัวตายลงมาด้วยไอ้บ้าเอ้ย
นี่ ไอสัตว์หลอกหลอนแน่มึงคราวเนี้ย โอ
นี้่หน้าเหมือน
ย
ไม่คนอินเสิร์ต
ไข่ต้มทองคำครับผม
อะไรนะ
ไข่ต้มทองคำนี่โอ้ยมาไข่มุกประธานคนหน้าปุก
ไข่มุก มาเครื่องหลัง
มาข้างหลังเริ่มครับผมว่าน่าจะแซงมาได้ 4-3 นะถ้าไม่มีอะไรผิดจากนี้ โอ้น้ำเหมียว ล้ำหน้าดิ
ไม่ล้ำดินี่ควงไปด้วย
เล่นเป็นเปล่าวะเล่นบอลเป็นเปล่าวะ
เหมียวหน้ากล้องเลยเหรอลูก เอาให้พูด
นี่ เหมียว นี่ พูดแล้วพิธีกร บอลอยู่กลางสนามครับผมตอนนี้
อยู่ทั้งเกม นี่ไงกินโต้ซินวา นี่ไงฟิโก้
หายดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปเล่เฮ้ย
จุดโทษ โจ้
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วก็โดนจุดโทษไอ้บ้าเอ้ย
เปเล่ เหมียว
ไอ้เหมียวจะเล่นนิ่งๆว่ะ
ตาหน้าแล้วกันลูกตานี้ขอยี่ก่อน โอเค โดนดิ
โอ้ยโต้
เอา
สกัดออกทำไมอ่ะบ้าปะวะ
เอโต้ยิงนะแต่สายของกูจะเอาอะไร
โอ้ ทำไมไม่ให้กำลังใจกูเลยเหี้ย
ไม่พี่อีtalkถอกเด็กๆกำลังใจเยอะละ
กูเอาทุกลูกไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
หมายหิวโซ
เฮ้ยพูดอย่าง
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง อุ้ย
ล้ำหน้าอุ้ย
ไอคนนี้แน่เลยหัวโล้นๆอ่ะ
เออหัวโล้นอ่ะ
น้าสมหวังอ่ะน้าสมหวัง น้าสมหวัง น้าสมหวังเป็นกรรมการได้ไงวะ
พูดแล้วถ้าโดนไป3-1เบอร์
มาเจเจโอชาเจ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 มอเจเจมอ เจเจมอ
เจเจโอคาชา
เจเจมอสวย
นี่ไงโรเบโตคาร์ลอส
โอ้ยเหี้ยแม่งไม่ให้เลยอ่ะ
มาจากไหนไม่รู้ไม่ให้
นี่มาเลยเพื่อนมาเลย
ผมไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ว่ะ จริงๆ
เจเจโอโกชาครับผม เปิดเข้าไปอุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห เหี้ย
เอาดวล 1-1
The direction it was.
มงดิ
ผมทิ้งไปก่อนแล้วค่อยวิ่งตามผมทิ้งไปก่อนแล้วค่อยวิ่งตาม
เฮ้ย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 ออกไปดิกวิน ไอ้ห่าเอ้ยเฮ้ย มีเรื่องราวเกิดขึ้นนิดหน่อยครับแม่งยิงกูจนเมมเต็มเลยชิบหายเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้เก่งปืนใหญ่
เฮ้ย เฮ้ย โหจานมาปลอบใจก็ยังดี
นี่ยิงเลย
โอ้โห เหลือ3 นาที2 ลูกนะพอไหวนะพอไหว
พอไงคนภาคก็ว่าเลย ไม่ใช่แก่จริง
โอ้ท่าพ่อปู่ นี่ไงเต็มจอโมกาชี่ไม่ช่วยกูเลยเฮียเอ้ยเฮ้ย โอ้โหขนาดมันยิงแล้วน่ะ โอ้โห
เรียบร้อยครับผม
4-2ครับผมกับรวมดาราแอฟริกาแล้วก็บราซิลทีมขี้โกงครับจริงๆผมเก่งกว่านี้นะผมว่าแล้วแม่งไอ้เหี้ยจิ้งจกแม่งทักไอ้ห่า
ใช่หรือเปล่ามานี้
ว่าอยู่ประมาณนี้ครับผมใครที่อยากให้ทำเกมอะไรหรือว่าดูฟีฟ่าแล้วสนุกดีอยากให้เล่นคู่ไหนอีกก็จัดมาครับผมวันนี้เล่นแพ็กสำหรับทีมคลาสสิกไว้ให้ดูแล้วเดี๋ยวทิ้งแพ็กไว้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยจัดไปครับผมฝากกด Subscribe ด้วย Subscribe แล้วมึงไม่พูดเองวะไอ้เหี้ย
เออลืมอยู่แต่หลังกล้องปกติจะพูดแบบนี้ไง
มึงบ้าเปล่าวะ ไอ้ที่มันมาสะกิดกูอยู่นั่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเหมือนยุงอ่ะประมาณนี้ครับผมอารมณ์ไม่ค่อยดีด้วย ไอ้เหี้ยไปแล้ว
หัวร้อนไป
หัวร้อนไอ้สัส
จบ